นักการเมืองมาหลวงพ่อคิดว่าเข้ามาเพื่ออะไรมาหาหลวงพ่อเนี่ย
บางทีก็มาก็มาคุยกันเรื่องจะเป็นผู้แทนเป็นอะไรตัวอะไรกูก็เคยว่าเหมือนกัน เป็นผู้แทนนี่ เวลามาหาเสียงนี่จะทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนู่นทำไอเอาไอ้นั่นเอาไอ้นี่เวลาไปแล้วก็ไม่เห็นทำ
ครับ
ก็ไปร่างแต่กฎหมายกันอยู่ใครเข้าไปก็ร่างกฎหมายใครเข้าไปก็ร่างกฎหมาย
อืม อืม
ไม่เห็นมองว่าจะไปพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองอะไร
ครับ
นี่ความรู้สึกของกูเป็นอย่างนี้
อืม
จักว่าจริงไม่จริงแหละกูแต่กูนึกอย่างนี้
แล้วบอกเขาไหมครับบอกเขาตรงไปตรงมาอย่างนี้ไหมครับเวลาหลวงพ่อเจอนักการเมืองที่มาขอพร จากหลวงพ่อ
เป็นไรกูจะไม่ว่าแล้วกูว่าจริง
ครับ
กูยังว่าอย่างนี้ เอาเงินแผ่นดินมาพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองจะทำถนนหนทางก็ตามทำอะไรก็ตาม
ครับ
เงินของแผ่นดินน่ะ มันก็ตก ปนหินดินทรายไป
ครับ
เอาสมมุตินะ สมมุติว่า เอามาร้อยหนึ่ง
ครับ
ทำเสีย จะ กึ่งต่อกึ่ง
ครับ
อันนี้บ้านเมืองก็ยังอยู่ได้
อืม
ทีนี้เอามาร้อยหนึ่งทำแต่แปดสิบตังค์
อืม
หมูนั้นมันหายไป
ครับ
อย่างนี้แหละบ้านเมืองไม่เจริญ
ครับ นัก